สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือผู้ที่เกิด 13 เมษาถึง 14 พฤษภาค่ะพลอยแบ่งวันที่แบบไทยเนาะ หรือคุณสะดวกดูแบบตะวันตกก็สามารถดูได้นะคะ เลือกเอาที่ตรงกับคุณเนาะ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ เป็นดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ อย่าเอาไพ่พลอยไปตัดสินอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ ก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์นะคะพลอยทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ทีนี้เปิดไพ่มาแล้วทั้งความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงพลอยมองว่ามันเป็นอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วย 9ถ้วย เด็กถือดาบ แล้วก็อัศวิน คิงถือถ้วย มาเยอะเลยนะคะ ถ้วย แล้วก็เป็น10เหรียญ บ่งบอกถึงอะไรคะพลอยมองว่ามีเกณฑ์การพวกมีคนน่ะที่ ก่อเกิดเรื่องเนี้ยขึ้นแล้วเขากลับเข้ามา มันมีเรื่องเก่าๆกลับเข้ามา มายื่นความรู้สึกความสัมพันธ์ให้ เพราะบ่งบอกอะไร ยื่นกลับมายื่นความรู้สึกให้ มายื่น ทำไมมาอาจจะมาพูดอะไรดีๆ ที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่กลับมาพูดอะไรดีๆ เพราะว่ามีอะไรมีเด็กถือดาบเข้ามา เด็กถือดาบบ่งบอกการสื่อสารอาจจะติดต่อมาแล้วทางโซเชียล อาจจะมาทำให้เราเห็นแล้วว่าแวบเข้ามาแล้วแหละแต่จะมีคำพูดแล้วกันมายื่นถ้วยมา เหมือนอาจจะมาขอโอกาสก็ได้ มองว่าเป็นการมาขอโอกาสในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เป็น คิงถือถ้วย รอบนี้มาในแนวอบอุ่น มาในแนวแบบ พลอยว่ามองว่าอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เลยมาแบบ ในแนวความอบอุ่น เอาครอบครัวมาอ้างกันแล้วกันเอาความสุขของครอบครัวมาอ้าง เอาเรื่องของครอบครัวมาอ้างเนาะ มีเกณฑ์ว่าการสื่อสารพลอยว่าอาจจะสื่อสารมาแล้วนะคะ ทีนี้มาดูทางตัวคุณชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษ พลอยเปิดไพ่มาแล้วเนาะ เปิดไพ่มาแล้ว ไพ่ของคุณได้3เหรียญ4เหรียญ แล้วก็เดส แฮงแมน แล้วก็เด็กถือเหรียญ ขยายเดสมาเป็น3ถ้วย ขยายอีกเป็น3ไม่ใช่ค่ะ ขยาย4เหรียญเป็น10ถ้วย บ่งบอกถึงอะไร คุณ พลอยมองว่า มันเป็นสามเหรียญเนาะบ่งบอกถึง การได้รับคำสัญญาการพูดคุยตกลงสัญญาอะไรกันเหมือนเขามาขอโอกาสหรือเปล่าแล้วคุณก็เลยใช้คำพูดคำสัญญาแต่ไปในแนวทางที่อ่ะ ไม่เอาเปรียบนะ ไม่เอาเปรียบนะต้องแบบแฟร์กับครอบครัวนะไม่ใช่แบบมาคือสี่เหรียญอะมันบ่งบอกถึงคนเห็นแก่ตัวคุณอาจจะคิดว่าอ่ะอย่า คือใช้คำว่าเห็นแก่ตัวไหมคนค่อนข้างระมัดระวังตัวก็แล้วกันอาจจะเป็นแนวที่ว่าเอาแต่ตัวเองด้วยก็ได้หรือดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะทีนี้มันบ่งบอกถึงอะไร อย่าคือถ้าคำพูดคำสัญญาการที่กลับเข้ามาเนี่ย คำพูดที่กลับเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดที่ คุณอาจจะพูดไปว่าให้เห็นแก่ครอบครัวให้ทำอะไรที่มันเป็นครอบครัวนะ เพราะว่าพลอยมองว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนการจบความสัมพันธ์ไปแล้วมันเหมือนพูดอะไรกันบางอย่างที่มันเหมือนตัดขาดกันแต่มันไม่ตัดอ่ะเพราะว่าพลอยว่ามองของเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวปัญหาที่พวกคุณเกิดขึ้นเนี่ย แล้วมันก็ห่างหายกันไปคุณเองก็นิ่งจนเขารู้สึกว่า คุณแบบ เป็นอะไร น่ากลัวจังเลยเพราะเป็นแฮงแมนเนาะ เป็นแฮงแมนแต่ในความรู้สึกพลอยว่าคุณก็ยังถือไว้แหละยังรู้สึกอยู่อ่ะไม่แสดงออกก็ได้อ่ะเป็นเด็กถือเหรียญถือไว้เบาๆไม่ได้แสดงออกคือแสดงออกคือความนิ่งมากกว่านิ่งในที่นี้คือทำเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆก็สนใจแหละทีนี้การกลับเข้ามาของพูดของเขาเนี่ยมันมีเกณฑ์ว่าการสัญญาการพูดคุยตกลงกันให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูตัวเขาเป็น The Hermit The Hermit บ่งบอกถึงอะไร The Hermit บ่งบอกถึง เขาอะก็ค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวใช้ความคิดนะคะใช้ความคิดเมื่อคำมันเป็นเรื่องของ Devil เข้ามาอันเนี้ยมันเป็นไพ่ของฤาษีอะฤาษีคือคนที่เหมือนจำศีลก็ได้รู้ตัวเองว่าผิดหรือเปล่ารู้ตัวเองว่าทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าก็เลยพยายามไปเก็บตัวอยู่ในที่ตอนนี้ใช้ความคิดเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาทีนี้พลอยมองว่า Devil ขึ้นมาความสัมพันธ์นี้ที่มันเกิดปัญหาพลอยว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของคนบุคคลที่3จริงๆก็ได้เพราะว่าอะไรตรงนี้มี3ถ้วย3ถ้วยในเรื่องของการมีปัญหากันไปเรื่องให้จบคือคุณน่ะอยากให้จบเรื่องของบุคคลที่3แต่ตัวเขาอ่ะมันตัดไม่ได้ตอนแรกพลอยก็เอ้ย Devil มาทำไมจะมาขยายเป็น3ไม้ฉะนั้นบ่งบอกถึงอะไร3อ่ะมันมากกว่า2คนอ่ะความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า2คนนะคะ ฉะนั้นอ่ะ เขาว่าตัดไม่ได้แต่ถามว่า ก็ตัดคุณได้ไหมก็ไม่ได้แหละแต่มันก็ยังถือกันไว้ยังรู้สึกถึงกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคิงถือไม้เขาก็พยายามนะ พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาให้มันจบเขาอ่ะอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะเริ่มต้นใหม่แต่มัน มันมีเห็นไหมทั้งถ้วยทั้งคิงทั้งควีนถือถ้วยแล้วก็คิงถือไม้บ่งบอกถึงว่า ตัดทางไหนไม่ได้สักทาง แต่ก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่ยังอยากที่จะไปต่ออยากที่จะไปต่อในเรื่องที่ดีนี่ก็ของคุณก็เป็นเด็กถือเหรียญของเขาเป็นเดอะซันก็มีเกณฑ์ว่าพวกคุณนั่นแหละก็ยังไม่จบกันหรอกก็ยังอยากที่จะมาหมุนเวียนมาเจอกันมาเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีการสื่อสารแหละว่าการสื่อสารเนี้ยมันจะทำให้พวกคุณ ได้มาคุยกันมีข้อเสนออะไรบางอย่าง ทีนี้มาถามกันความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณค่ะ ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะตอนนี้ ชาวราศีเมษรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะตอนนี้ แต่ชาวราศีเมษค่อนข้างนิ่งนะ ค่อนข้างออกแนว ไม่ใช่ใจแข็งอะทำตัวแข็งๆแต่ใจไม่แข็งหรอก ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีเมษตอนนี้หน่อยค่ะ จริงๆ อะไรอ่ะ กลับมาค่ะ วนเวียนกลับเข้ามา มันเป็น Strength นะเนาะ Strength บ่งบอกถึงการเวียนกลับไปกลับมา คุณก็พยายามนะ คุณพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ให้มันไปในแนวทางที่ดี พยายามปรับความรู้สึกไป พยายามปรับอารมณ์แล้วแหละ แต่ คุณมองว่า ปรับได้ก็เท่านั้น จนวันนี้พลอยมองว่าคุณเนี่ยกลายเป็นคนที่แข็งอะ แข็งแบบ เหมือนอะไรอะ ฉันไม่ฟังอะไรอีกแล้ว ฉันใช้ความคิดของฉันได้ ฉันกลับเข้ามามันก็มีแต่ทะเลาะไง มันมีไม้ของไม้ของเนี่ย คุณนึกถึงเรื่องแต่ที่ทะเลาะเรื่องที่มันมีปัญหา มันไม่เคยเข้ากันได้ในสิ่งที่ มันควรจะเป็นนะคะ คุณเลยออกเป็นแนวที่แบบ ฮึดขึ้นมาแล้วอะ ฮึดคือฮึดยังไง ฮึดแบบ ฉันเคยเป็นคนคิดบวกนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่อ่อนไหวอีกแล้วอะ ใจหินขึ้นประมาณนี้อะ ใจหินขึ้น ทีนี้มาดูเขา เขาเป็นยังไงคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษ เขาคนนั้นรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะตอนนี้ เขาของชาวราศีเมษ คนคนนั้นของชาวราศีเมษที่มีประเด็นกันอยู่ เขาคิดอะไรอยู่คะตอนนี้ ควีนถือไม้ เด็กถือถ้วย <laughs> เขามาแน่ค่ะพลอยมองว่ายังไงอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ทิ้งไม่ได้อ่ะลืมไม่ได้ตัดไม่ได้ แต่มันก็ตัดไม่ได้ทั้งสองทางอะนะก็ยังไม่รู้แหละว่าจะเอายังไงแต่อาจจะมาขอการเริ่มต้นใหม่อาจจะมาทำอะไรดีๆอยากคิดไว้ว่าจะมาทำอะไรดีๆให้เรารู้สึกว่าเราประทับใจก็ได้อาจจะมาให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆอาจจะมาพูดอะไรที่มันเป็นไอ้นี่เพราะแล้วก็จะบอกได้ว่าลืมไม่ได้ตัดไม่ได้ เพราะว่ายังคิดถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะนั่นคือคนปากหวานนะเนาะทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูถ้าเขาพูดกับคุณได้หนึ่งประโยค คนคนนั้นถ้าพูดกับชาวราศีเมษได้หนึ่งประโยคเขาจะพูดว่าอะไรคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรไหมคะ นั่นไง ขอโอกาสได้ไหมกลับมาหกถ้วยบ่งบอกถึงความรักเก่าๆสิ่งเก่าๆนึกถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยมีได้ไหม สามดาบบ่งบอกเขาก็เจ็บปวดนะที่เรื่องมันเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วจะให้เขาตัดง่ายๆเลยมันทำยากจังเลย มันรู้สึกว่ามันเนี่ยให้ผมดึงดาบออกให้เราดึงดาบออกจากหัวใจอ่ะเราก็ตายแน่เราก็เจ็บอ่ะเนาะแต่ ก็ให้นึกถึงว่าผมมาก็รักคุณนะความอบอุ่นที่ผมเคยมีมันเป็นยังไงมันก็ยังจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูกัน <coughs> นี่คือการมาง้อใช่ไหม <laughs> นี่คือการมาง้อใช่ไหมดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีเมษตั้งแต่1ถึง15กันยานี้ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีเมษจะไปในทิศทางไหนคะ1ถึง15กันยานี้ค่ะ การสื่อสารมาแล้วคนใจแข็งนั่งอยู่นี่7ถ้วย8ไม้ พลอยว่าถ้าเขามาเนาะ บ่งบอกถึงอะไรการสื่อสารมาแล้วแหละอาจจะสื่อสารมาแล้วแต่ถ้ามานะจะมาแบบกระทันหันเหมือนมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบให้เราไม่ได้ตั้งตัวค่ะ แต่ตัวคุณเองอ่ะพลอยมองว่าคุณยังคงใจหินยังคงแข็งอ่ะ ตัวเขาก็พยายามสรรหาคำพูดหรือสรรหาการแสดงออกว่าเขา รู้สึกยังไงเนาะอาจจะทำเป็นภาพให้เรารู้สึกขึ้นมาว่าน่ะ ให้เรารู้สึกขึ้นมาว่าเอ๊ะมัน ก็แสดงออกนะก็ยังรักเนาะแต่คุณเองพลอยมองว่า ถ้ามันไม่ได้คำตอบที่ดีมันไม่ได้ความยุติธรรมมันไม่ได้สิ่งที่มันควรจะเป็นมันไม่ไปถูกไปทำตามถูกต้องคุณจะเลือกที่ยังจะนิ่งเฉยอยู่ในวัน1ถึง15นี้ค่ะคุณยังที่จะเลือกที่จะนิ่งเฉยอยู่ ทีนี้มาดู ไพ่แนะนำให้กับชาวราศีเมษหน่อยค่ะ 1-15 นี้ขอไพ่ให้ แนะนำให้กับชาวราศีเมษหน่อยค่ะ จริงๆไพ่ค่อนข้างขึ้น มาตรงนะ เห็นไหมพลังงานหลักของคุณขึ้นมาอีกแล้ว 3 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ของ คิงเหรียญเนาะ แล้วก็ควีนถือไม้บ่งบอกถึงอะไร คุณจะยึดคำพูดของคุณ คุณจะยึดคำพูดของคุณ คือคำสัญญา การตกลงที่มันชัดเจน มันชัดเจนนะ ต้องตกลงกันให้ชัดเจนแล้ว ถ้าคุณไม่ได้อย่างนั้น คุณจะนิ่งมาก แล้วไพ่ก็เลยมาแนะนำว่า มันเป็นอย่างที่คุณคาดแหละ ถ้าคุณทำอะไรแล้ว คุณคาดหวังว่าคุณจะได้สิ่งนั้น คุณต้องทำในทางที่คุณคิดว่ามันควรเป็นไปในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้วแหละ คุณก็จะทำสิ่งนั้น ก็ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าการที่สัญญาแล้วยัง เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไม่ได้ อย่าสัญญาค่ะ คุณเขาบอกว่าให้คุณหนักแน่นนะ ให้คุณหนักแน่นไว้ว่าการที่จะมาพูดแล้วทำไม่ได้ พูดแล้วทำไม่ได้ ของคุณเห็นไหม การสัญญา การถือเหรียญไว้ การถือไม้ไว้ ฉะนั้นมันคือความมั่นคง มันคือสิ่งที่ มันต้องทำได้จริง เห็นผลจริง เรื่องที่เกิดขึ้นมันจะต้อง เรื่องที่พูดมามันจะต้องเป็นจริง ดั่งคำที่สัญญา อย่าสัญญาอะไรเลื่อนลอย เพราะว่าบ่งบอกถึงให้คุณหนักแน่นไว้เนาะ สัญญาแล้วทำไม่ได้ หนักแน่นไว้ดีกว่าค่ะ หยุดพักความรู้สึกไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ดูว่าการกระทำของเขา มันจะ เป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของชาวราศีเมษนะคะ ถ้าถูกใจคลิปก็ฝากกดเป็นกำลังใจนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้พลอยด้วยเนาะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปในคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ แล้วใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะพลอยทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ลองเข้าไปแอดไลน์กันดูนะคะ มาสอบถามกันได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ